ครับตอนนี้ก็เป็น
กรุณาให้เกียรติมอบเหรียญรางวัล
พิธี มอบเหรียญรางวัลนะ
และเกียรติบัตรแก่นักกีฬาผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศตามลำดับดังนี้
ก็เชียงใหม่ก็ได้ที่สามนะครับ
ชนะเลิศเหรียญนายกิติ อมรสุรสิริ จังหวัดกรุงเทพมหานคร
เหรียญทองนะในกิติจากกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้เป็นเหรียญทองแล้วก็นี่คือดาบสองมือครับ ของแถมของจากสมาคมนะฮะ ประกาศนียบัตรนะครับ
จังหวัดกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครนะฮะ ได้ทั้งเหรียญเงินเหรียญทองแดงเอ้เหรียญเงินเหรียญทองเลยครับ
เหรียญทองแดงได้แก่ นายพลพัฒน์ นินานนท์
นิรานนท์
จังหวัดเชียงใหม่
จากเชียงใหม่นะครับเฮ้ สรุปเชียงใหม่ ในการแข่งขัน กีฬาไทยฟันดาบนี่ก็
ท่านผู้ชมที่เคารพ
ได้เหรียญทอง
เพื่อให้เกียรติกับจังหวัดที่ชนะการ
กระบี่บุคคลชายนะครับกับ เหรียญทองแดง
กรุณายืนเคารพธงจังหวัดเป็นลำดับ
ดาบสองมือชายครับ ของกรุงเทพมหานครนี่ก็เป็นช้างนะครับแต่เป็นช้างสามเสียนนะครับ ส่วนช้างของเชียงใหม่ เป็นช้าง เสียนเดียวนะครับ การถ่ายรูปหมู่นะครับ ระหว่างผู้เชิญสาวสาวๆที่เชิญเหรียญนะฮะ กับ นายกสมาคมกีฬาไทย ก็ผู้ชนะครับ